สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องวิญญาณแฝงให้ทราบกันนะครับ วิญญาณแฝงหมายถึงญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิทมิตรสหายของเราในอดีตชาติ ที่เขาได้ตายล่วงลับไปแล้ว แต่ยังไม่ได้ไปเกิดใหม่ เฝ้าติดตามเราอยู่ ด้วยความผูกพันบางประการ แบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกเป็นกลุ่มทางบวก หรือกลุ่มทางดี เช่น ที่เราเคยเรียกว่าเทวดาประจำตัวบ้าง ผู้ติดตามให้คุณบ้าง จะดึงดูดชี้แนะ ให้เราพบเห็นแต่ทางที่ดีทางที่ควรจะปฏิบัติธรรม อย่างนี้เป็นต้น กลุ่มที่สองเป็นกลุ่มทางลบ เช่นกลุ่มเจ้ากรรมนายเวร มักจะทำให้เราเดือดร้อน ทำมาหากินไม่ค่อยขึ้น มักมีเรื่องมีราวอยู่เสมอๆ สุขภาพเสื่อมโทรมอย่างรวดเร็วอย่างนี้เป็นต้น ก็แล้วแต่ว่ากลุ่มไหนจะมีพลังเข้ามาครอบงำจิตใจเราได้มาก ถ้าเราจิตใจอ่อนแอปล่อยให้อำนาจพวกนี้หรืออำนาจทางลบเข้ามาครอบงำ เราก็จะพบแต่เรื่องลบๆได้ง่าย แต่ถ้าเราคิดบวก จิตใจเข้มแข็ง ก็จะทำให้กลุ่มพลังงานบวกเข้ามาแนะนำส่งเสริมเราได้ง่าย ก็อยู่ที่จิตใจเราจะเข้มแข็งหรือว่าอ่อนแอนะครับ ส่วนหากเจอพลังลบแล้ววิธีแก้ก็ต้องหมั่นสวดมนต์ภาวนาและระลึกถึงความดีที่เราปฏิบัติ ระลึกถึงพระคุณของพุทธคุณอย่างนี้เป็นต้น ครูบาอาจารย์บิดามารดาเป็นต้น ก็จะทำให้พลังลบอ่อนแอเสื่อมลงไปนะครับ นำมาเล่าสู่ท่านผู้ฟังให้ทราบกันนะครับ สวัสดีครับ